เซียนพระตัวจริงมีครับเขาเดินสนามถ้านึกถึงเพราะเงินนะ อ่ะ ไผ่นครปฐมอ่ะผมเอ่ยชื่อไม่รู้ว่าคุณรู้จักหรือเปล่า ไผ่นครปฐมเนี่ยสายหลวงพ่อเงินอัดนครปฐมสายนครปฐมที่ผมรู้จักที่แบบว่าโอเคคุณถามอะไรเขาบอกหมดนะ ไม่ใช่แค่เอ้ยอันเนี้ยขายได้เขาเล่นกันแบบนี้ไม่ใช่เซียนบอกเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยออกวัดไหนหน้าแบบนี้มันออกวัดนี้นะหน้าแบบนี้ออกปีนี้ยังมีเสมาอีกนะ เนี่ยแบบนี้หลวงพ่อก็แท้ เนี่ยเขาคือเซียน พิจิตรอย่างพี่ใจตะพานหินเนี่ยคุณเอาพ่อเงินไปถามเขาดิ เขาจะบอกเลยว่ากุนี้มันแตกตอนไหนอันนี้ก็มีไอแบบนี้มีมาขายผมนะผมซื้อ เนี่ยคือเซียน ให้ความรู้ของคนที่ไปถามคุณรู้ไหมครับว่าเซียนพระเนี่ยมันต่างกับพ่อค้ายังไงพ่อค้าคือขายพูดทุกอย่างเพื่อให้ขายได้ แต่เซียนพระเนี่ยพูดเพื่อให้คนรักหลวงพ่อ คุณเข้าใจไหมขายด้วยแต่พูดให้คนรักและศรัทธาหลวงพ่อด้วย นั่นคือเซียน นะครับนั่นคือเซียนนะ พูดนะเขาอาจจะขายด้วยแต่เขาจะมีคำพูดให้คุณหาพระแท้มาให้เขาและให้คุณรักศรัทธาพระเครื่องนั่นคือเซียน ถูกไหมครับหลวงพ่อเกษมเนี่ยพิภาพสายสามเนี่ยคุณไม่ถามว่าดิ เขาจะบอกมาแหละอะไรยังไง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  เสียดายนะพี่ตุ้มขอนแก่น เสียชีวิตไปแล้ว พี่ตุ้มขอนแก่นเนี่ยโอ้โหนะแกบอกหมดแหละพระอีสานแกซื้อหมดหลักสิบหลักร้อยแกซื้อหมดแกบอกหมดหลวงพ่อองค์นี้เก่งยังไงมายังไงนู่นนี่นั่น อาจารย์เซลคุณรู้จักอาจารย์เซลไหมที่ผมพูดบางทีคนไม่รู้จักหรอกอาจารย์เซลเนี่ยพี่หนึ่งต้องรู้จักอาจารย์เซลเนี่ยทุกคนเดินสนามเซียนระดับไหนต้องยกมือไหว้หมดเซียนยุคเก่าที่จะมีพระหนึ่งกล่อง ถ้าแกมีพระปุ๊บเปิดกล่องปุ๊บราคาแบ่งปันต่อรองได้เลยบอกหมดเลยบล็อกไหนบล็อกไหนบล็อกไหนคนต้องขอความรู้จากแก เพราะแกเล่นพระมา 30-40 ปี พี่งบแม่กองสมุทรสาครเฮียปะลูกชายเขาไอ้เจ้าโหน่งเอสเค คุณไม่ถามดิ พอแขกบางปลาพอลุงท่ากระบือนี่พอสุดวัดกาหลวงปู่กับโกกากคุณไม่ถามดิอาอุ๋ยแม่กอง ลุงกอฟฟี่อัมพวา คนพวกนี้ทำไลฟ์สดไหม คนที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยต้องขอตัดพระจากเขาแล้วไปสร้างโปรไฟล์ คุณเห็นไหมครับคนเหล่านี้เวลาทำไลฟ์สดคนดู80 40แสดงว่าเราอ่ะไม่ได้อยากหาความรู้จริงๆ พวกเราดูว่าไลฟ์สดใครคนเยอะๆเราก็ไปดู เราคิดว่าที่ไลฟ์สดเยอะๆคนดูเยอะๆนั่นคือ เก่ง มันแตกต่างกัน นะครับมันแตกต่างกัน นะอย่างไอ้เจ้าจุนปากเกร็ดเนี่ย ทุกวันนี้ผมดีใจอย่างหนึ่งนะมีอาจารย์เปียกปากน้ำมาไลฟ์สด อาจารย์เปียกปากน้ำเนี่ยผมบอกเลยคุณไปดูไลฟ์สดเขานะคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คิดอาจารย์เปียกปากน้ำนี่คือผู้ร่วมก่อตั้งสมาคม อาจารย์เปียกปากน้ำนี่โคตรเก่ง จ่าทวีวงศิษย์เจ้าของหนังสืออมตะพระเครื่อง คนที่ทำหนังสือลุ่มน้ำแม่กลอง คือคนเหล่านี้ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยคนที่เป็นเซียนพระ ต้องรู้ต้องขอความรู้ต้องเรียกอาจารย์คุณเห็นไหมครับแล้วถ้าคนทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยนะ เขาจะบอกเลยอ๋ออันนี้ทำอย่างนี้ตอนนั้นโอ้ออกมามี2บล็อก บล็อกแรกทำอย่างนี้ทำที่โรงงานนี้เลยโอ้ยตอนนั้นหลวงพ่อนี่ยังนั่งรถไฟมาเสกเลย เนี่ยหลวงพ่อนี่ติดเทียนชัยหลวงพ่อนี่เป็นคนดับเทียนชัย เนี่ยนั่งเสกอยู่เลย คือคุณจะได้ทุกอย่างหมด คุณเห็นไหมครับ เพชรบุรีเงี้ยพี่เอกชัยเงี้ยพี่โยปากทะเลเงี้ย คุณรู้จักเขาไหม คนเหล่านี้เวลามีประเด็นอะไรบางอย่างนะเซียนพระดังๆอ่ะยังต้องขอโทษเขาด้วยฉะนั้นทุกวันนี้ที่ผมเห็นขึ้นมาเป็นสายตรงสายตรงหรือเป็นแอดมินกลุ่มเนี่ย อันนี้ถ้าผมพูดอะไรไปไม่ดีไม่ได้เป็นประเด็นดราม่านะเข้าสนามอะครับไม่มีใครรู้จักไม่มีใครยกมือไหว้คุณเห็นไหมว่ามันต่างกันนะมันระหว่างภาพกับความเก่งจริงทุกวันนี้คนเลยขยันสร้างภาพไง แต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าภาพนั้นน่ะมันเป็นภาพจริงหรือภาพไม่จริง วันนี้มีคนมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการขายพระไป แล้วมีคนลงประจานใน Facebook ว่าพระแบบเนี้ย อาจารย์ทิอีกคนใช่ไหมนะเฮียทินี่เจอแกตั้งแต่ตอนอยู่พรีเซนเตอร์แกจะมีตู้อยู่พรีเซนเตอร์เป็นล้านเป็นล้านอยู่พรีเซนเตอร์ตรงริมตรงมุมคุยกันบ่อยนะครับเฮียทิเนี่ยตอนก่อนร้านแกอยู่ปากเกร็ด เนี่ยพี่ชอบพิษโลกเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ร้านแกประจำนะ นะครับอ้าวนี่ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า ไปประจาน Facebook ว่าเนี่ยพระเก๊ ซื้อไปเท่าไหร่ 3,000 อะไรก็ไม่รู้ประจานว่าพระเก๊ผมบอกเฮ้ยโลกของวงการพระเครื่องมันมาถึงจุดนี้แล้วเหรอจุดที่ซื้อพระ 3,000 แล้วลงเฟซว่าไอ้คนนี้ขายพระเก๊ แล้วคนก็ไปคอมเมนต์ว่าคนขายโธ่ สวัสดีค่ะโอ้ยนี่อีกท่านหนึ่งเลยท้าวสุพรรณ พี่โพดอู่ทองน้องตู้อู่ทองเนี่ยไปถ้าคุณอยากรู้เนี่ยอีกคนนึงคือ น้องยุทธนะน้องยุทธนะน้องยุทธบางปะมาเนี่ยโอ้เยอะนะสุพรรณเนี่ยพี่ตูนศรีพระจันทร์โอ้สุพรรณเขาเล่นดีนะพี่สวรรค์บางปะมา เนี่ยนะครับเฮียตุ๊กสองพี่น้องเซียนสุพรรณนี่พี่ตู้อู่ทองแต่อย่างพี่ดำเป้านิ่งนั้นต้องบอกเลยแกเป็นนักสะสมนะครับเฮียใหญ่อู่ทองเนี่ยนะครับที่เก็บพระกันเยอะๆพี่เอเนี่ยนะพี่เอนะครับ สุพรรณเนี่ยก็คือในสุพรรณเขาแข็งแรง สุพรรณเขาแข็งแรงนะครับ มาเล่าเรื่องนี้ต่อมันดีครับ พี่โพด โดนพระเก๊ลงเฟซบุ๊กแม่ผมละคันมือจริงผมจะคันมือว่าอะไรผมจะบอกเลยครับว่าเฮ้ย โดนพระเก๊ร้องแร่แห่กระเชอเนี่ย ถ้าผมเป็นไอ้คนขายผมจะสวนให้ด้วย นะครับดูให้เป็นค่อยมาซื้อพระหวังจะกินเขาพระขายหมื่นกว่าซื้อ 3,000 หวังจะกินเขา พอโดนเก๊ไปว่าเขาผมบอกเลยนะจริงๆอ่ะไอ้คนโพสเฟซอ่ะน่าอาย โพสถึงความอ่อนของตัวเองว่าตัวเองดูพระไม่เป็น จริง ผมพ่อขอมเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วผมก็ยังเก็บผมก็ยังมีตั้งเยอะแยะครับ ผมบอกเลย สมัยก่อนมีการซื้อพระกันนะในสมัยมันสมัยก่อนเลยนะซื้อพระองค์หนึ่งเนี่ยแสนสองแสนเนี่ย ซื้อไปเสร็จปุ๊บมาบอกพระเก๊ คุณรู้ไหมครับคนขายบอกว่าอะไรแล้วตอนจ่ายตังค์ซื้อเองดูแท้ป่ะ อ่ะจอนจ่ายตังค์ซื้อเองดูแท้ไหมแล้วทำไมวันนี้ถึงบอกเก๊อะ แน่นอนครับเล่นพระกับผมนะคุณเป็นลูกค้าเคครับ พระหมื่นซื้อหมื่นเก๊คืนเพิ่มให้แท้เอามาคืนหักนะ แต่ในองค์เดียวกันถ้าคุณบอกคุณเป็นเซียนไม่ต้องประกัน 4,000 ผมขายให้เลย นี่คือเรื่องจริงผมบอกเลยเล่นพระกับผมนะคุณบอกคุณเป็นลูกค้าขอประกันพระหมื่นผมขายหมื่นเก๊คืนเพิ่มให้ 5,000 แต่ถ้าคุณบอกพี่ไม่ต้องประกันผม 4,000 ได้ไหมน้องเอาไปทำกินเอาไปเลย นี่คือเรื่องจริงแต่ถ้าซื้อพระขอประกันได้พระแท้ไปขอประกันตาเดียวจบมีพระนึกถึงผม โดนเก๊มา ร้องต้องโดนด่าซ้ำ เราต้องด่าไอ้คนที่เอาเปรียบคนอื่นคือหวังกินเขา ไอ้เรื่องราคาพระองค์ละแสนใครก็รู้แสนหนึ่งซื้อหมื่นหนึ่งโดนเก๊แล้วจะมาร้อง แล้วตอนที่ซื้อดูแท้ไหมตอนจ่ายตังค์อ่ะ ถูกปะ ถ้าจะขอประกันก็ต้องเจียมเจียมว่าเราดูไม่เป็น ไม่ใช่ตอนซื้อทรงใหญ่โอ้โหผมเนี่ยตาเดียวจบพี่สุดยอดพูดเก่งข้าในโคตรเซียนแต่ซื้อพระเก๊ แล้วประจานคนขาย นะครับ ผมบอกเลยนะถ้าเป็นพระเป็นน้องผมโดนนะผมจะเข้าไปสวนให้ด้วยว่านะครับดูไม่เป็นนะครับอย่าห้าว โดนมันต้องเงียบมันอย่าประจานความกระจอกของตัวเอง ผมบอกเลยนะ คุณจะก้าวขึ้นมาเป็นเซียนพระเนี่ย ถ้าตัวคุณยังโดนเก๊ใครจะกล้าซื้อพระจากคุณนะ จะก้าวขึ้นมาเป็นเซียนพระเรียกตัวเองว่าเซียนพระ แล้วประจานว่าตัวเองโดนเก๊ใครจะซื้อพระคุณ หรือแค่อยากได้เงินคืนแค่ตรงนั้น 3,000 เงินมันยิ่งใหญ่มากกว่าทางของคุณในอนาคตก็ตามใจ วงการพระเครื่องมันเปลี่ยนไปคือจริงๆผมไม่ได้ทำเรื่องที่มันแปลกใหม่นะ มันคือเรื่องที่มีอยู่แล้วแต่ถูกบิดเบือน ใช่ซื้อพระเก๊แล้วไปประจานคนขายเฮ้ยมันฆ่าตัวตายชัดๆไอคนที่เม้นเฮโลด่าคนขายอ่ะ ผมบอกเลยนะกระจอกพอกันเพราะถ้าเซียนพระจริงๆเขาจะรู้ว่าเนี่ยมันคือการทำลายอนาคตตัวเอง ถูกป่ะ ถ้าอยากจะบอกพี่ผมยังเล่นไม่เป็นนะผมขอประกันหน่อย นั่นแหละครับถ่อมตนให้เขาสิถ่อมตนให้เขาว่าเราไม่เป็นนี่คือกติกาของเซียนพระเลยมีมารยาทถ่อมตนให้เขาเขาแบ่งทางให้ พี่เอาเท่าไหร่ผมหิ้วได้ไหมสมัยก่อนมันจะเป็นแบบนี้เลยของแท้ถูกมี ของแท้ถูกมีแต่คุณต้องดูเป็นมีล้านเปอร์เซ็นต์ครับของแท้ถูกเนี่ยมีล้านเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นเซียนพระเขาจะบอกเลยครับใบยี่ขาย 50,000 เขี่ยกองประคองชีพ300ขาย 50,000มันมีครับมันไม่ใช่ไม่มีแต่คุณต้องมีความรู้ ความรู้มันคือสิ่งสำคัญไง ใช่ไหมฮะซื้อพระโอ้โหหน้าเฟซนี่ใหญ่โตมากมายสร้างภาพตาเดียวจบพี่ขอประกันหน่อยผมบอกได้ครับ ซื้อเลย 40,000 ประกัน 70,000 จ่ายตังค์สด 70,000 ประกันให้ ขอหิ้วได้ไหมพี่ได้ครับประกันด้วยหิ้วด้วย 70,000 แต่ซื้อเลยเอา 40,000 คุณเชื่อไหม ผมทำแบบนี้กับคน10คนน่ะมีคนกล้าจ่ายตังค์ซื้อจริงไม่ถึง3คนคุณเห็นไหมครับซื้อผม 40,000 เนี่ยคุณขายได้แน่ๆ 50,000 60,000 นี่ไงราคาหิ้วได้ครับ 70,000 คนบางคนคุณต้องฟังอย่างนี้เลยนะ คนลงทุนกับคนไม่ลงทุนเนี่ยมันต่างกัน แล้วผมไม่ค่อยโอเคกับพวกรังแกเซียนพระ คือคนหิ้วไม่ต้องลงทุน ได้หน้าพระไปสร้างโปรไฟล์ มีหน้าพระหลักๆลงเฟซ คนก็เห็นว่าไอ้นี่สุดยอดหน้าพระดี ไม่ได้จ่ายตังค์หิ้วเขาครับไม่ใช่คนลงทุนแต่เซียนพระตัวจริงเขาต้องซื้อจริงครับเขาไม่หิ้วใคร เขาลงทุนไอ้นี่หิ้วพระไป เดือนหนึ่ง ตีไป100,000คนต่อ100,000ยังไม่ขายให้เลยมันบอกมันไม่ได้อะไร วันดีคืนดีไอ้คนลงทุนช็อตสิครับก็ลงทุนพระ 80,000 เดือนนึงอะขายก็ไม่ได้เพราะไอ้นั่นหิ้วไปช็อตครับไม่ได้ลงทุนองค์เดียว ลงทุนสัก20 องค์ ปาเข้าไปเท่าไหร่ล่ะล้านกว่าช็อต ใจดีให้เขาหิ้ว ไอ้นั่นมีคนต่อ100,000พอไอ้นี่ช็อตบางทีกู้เงินเขามาซื้อ จะต้องถึงกำหนดจ่ายหนี้เขา ไอคนที่ กันกระทวงตัง ไอคนหิ้วบอกไงรู้ไหมพี่เอางี้แล้วกันถ้าตัดเลยนะผมให้พี่ 70,000แล้วกัน มึงหิ้วเขานะ มึงหิ้วพระเข้าไปมึงทำให้เขาเดือดร้อนมึงมีราคา100,000มึงไม่ขายให้เขา แต่มึงกลับมากดเขายามเขาเดือดร้อนคนให้หิ้วก็ใจดีแต่ทำร้ายตัวเองไอคนที่หิ้วไปก็ เลวซ้ำซาก คุณนึกภาพออกปะเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่มีอยู่จริงอ่ะ ผมให้เตะ จรรยาบรรณคนหิ้ว มันต้องมีเขาเอา100,000คุณขาย100,000อ่ะยังไง คนที่คืออย่างผมอะถ้าใครหิ้วพระผมไปนะ100,000อ่ะขาย100,000ผมต้องถามก่อนจริงไหมน็อตได้อะไรยังหนู ถ้าไม่ได้อ่ะหนูเอาไป 3,000 5,000เขาไม่ใจไม้ใช่ละกรรมแต่อันนี้ถือจนเขาเดือดร้อนดูจนถือจนเขาเดือดร้อนแล้วตัด บางครั้ง ขายไปแล้ว120,000โทรกลับมาบอกเจ้าของลูกค้าต่อ 90,000ได้ไหม ไม่ลงทุน ไม่เดือดร้อน ไม่โดนทวงหนี้ไม่เสียเครดิต คนหิ้วนะครับไม่เสียเครดิตหน้าโปรไฟล์ดีไม่เดือดร้อน ฉะนั้นเวลาใครขอหิ้วพระผมแล้วผมไม่ให้ ก็อย่าว่ากันแต่ผมบอกเลยพระ10,000อ่ะถามจริงไหมน็อต พระ10,000อ่ะขอทำกิน 5,000อ่ะผมเคยไม่ให้ไหม จริงคุณรู้ป่ะไอ้พวกเนี้ย มันเลยเป็นเหยื่ออะไรพอมันรังแกคนดีๆอ่ะคนที่ลงทุนดีๆให้หิ้วไปมากๆอ่ะคุณรู้ป่ะไอ้คนพวกนี้ไปเจออะไร ไปเจอคนที่เหนือกว่าไงให้พระเก๊มันหิ้วไปขายสุดท้ายปุ๊บพอลูกค้าคืน ต้นทางไม่รับคืน จริงแล้วสุดท้ายไอ้นักหิ้วพระแบบเนี้ย พอมันทำลายมิตรดีๆไปหมดนะ มันก็จะไปเข้าทาง ของคนที่เหนือกว่า ก็จะให้พระเก๊มันหิ้วไปขายเพราะอะไรก็มันดูไม่เป็นไง มันไม่เคยลงทุนไงสุดท้ายมันก็เป็นมือไปขายพระเก๊ให้เขา มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นวงจร อันนี้ถือว่าวันหนึ่งที่ผมเล่าเรื่องวงจรพระเครื่องให้คุณฟังแล้วกัน แต่อะไรก็แล้วแต่ นะครับเราจะไม่อยู่ในห่วงโซ่วงจรไหนเลยถ้าเราดูพระเป็น เห็นไหมครับ คนดูเป็นคุณอยากหิ้วเหรอเอาถามจริง พี่โนแซด เจ้าน็อตดูพระเป็นเนี่ยเราจะหิ้วไหม ไม่หิ้วครับเราก็เดินซื้อพระเองนี่ครับ วัฒนธรรมการไหลของราคาพระเครื่องเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ จริงๆคือคนที่ดูเป็น พระ 50,000 ซื้อได้ 3,000 เขาจะเอา 30,000 ไอ้ 30,000 ไปขายต่อ 40,000 ไอ้ 40,000 ขายต่อ 45,000 ทำไมอะครับ มือแรก พระ 50,000 ซื้อได้ 3,000 น่ะ ทำไมเขาไม่ขาย 40,000 นะ เขาขายได้แต่เขาเรียกว่าเอาพวก มันมีจริงครับเขาเรียกเอาพวก คุณดูเรื่องราวของพระเครื่องมาคุณเคยรู้เรื่องพวกนี้ไหมเขาเรียกเอาพวก มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในสนามพระ วันหนึ่งเนี่ย พระเนี่ยขายได้50,000คุณแบ่งเขา30,000วันหลังเขาได้พระคุณขอแบ่งเขาคุณจะได้คิวแรกใช่เขาเรียกแบ่งทาง สมัยก่อนตอนที่ผมเดินสนามพระนะผมมีพระองค์หนึ่งคนต่อผม 8,000 ผมไม่ขายในสนามพระเขาจะซื้อมาแล้วได้อะไรมั่งเจอกันแบ่งกันผมขายคนนึงไป 7,500 ไอ้คนที่ต่อผม 8,000 บอกเฮ้ยพี่ผมต่อ 8,000 ทำไมพี่ไม่ขายผมอ่ะ ผมก็ย้อนถามว่าแล้วเองเคยแบ่งอะไรให้พี่มั่งอ่ะ บางคนซื้อพระเราทุกอย่างเรามี10องค์เขาซื้อ10องค์เรามี10องค์เขาซื้อ8องค์ เขาต่อ500เราต้องให้ เพราะอะไร มันเป็นค่า connection ค่ามิตรภาพแต่คนบางคนที่ชีวิตในสนามไม่เคยแบ่งใครเลยไปขอแบ่งเขาไม่ให้ก็ได้แต่โวยวายจริงไหมน็อต นี่มันคือเรื่องราวในสนามพระในสนามพระมันไม่ได้แพงเวอร์ขนาดที่คุณเห็น ทุกวันนี้เห็นอันนั้นก็ล้านอันนี้ก็3 ล้านอันนี้ก็แสนบ้านเรามีพระหลักล้านบ้างไหม คุณเห็นแต่ตอนขาย คุณเห็นตอนซื้อเขาหรือเปล่าว่าเขาซื้อเท่าไหร่ ใช่ ใช่ไหมนะน้องชาย นะเขาเรียกแบ่งทางกัน แต่ที่ซื้อ 3,000 ขาย 30,000 40,000 ใช่คืออะไรความรู้ บางคนบอกโอ้ยพระแท้ พระขาย500,000พระแท้ใครจะมาขาย 40,000 แล้วที่ไอตอนเซียนมันไปซื้อในสนาม 40,000 มันเป็นพระเกไหม คุณเห็นแต่ตอนขาย 500,000 เป็นพระแท้และต้นทุนตอนที่ซื้อ 20,000 30,000 มันเป็นพระเกไหม โอ้ความรู้ถึงได้มา 3-4 หมื่นแล้วมาขาย 4-5 แสนแต่พอบางคนคือคุณนึกภาพแบบนี้นะ พระหนึ่งองค์องค์แรกคนหนึ่งขาย 40,000 ให้เซียนเซียนไปขาย 500,000 องค์นั้นแท้หน้าใหม่ของวงการ แต่ถ้าพระองค์นั้น คนคนนั้นโพสต์เฟซบุ๊กขาย 40,000 แท้ไหม คุณตอบผมหน่อย พระองค์นั้นอ่ะสมมุติพระองค์นี้ ขายในสนาม 40,000 ให้เซียน เปลี่ยนมือเซียน 500,000 องค์นี้แท้หน้าใหม่วงการ ย้อนกลับไป คนนี้ไม่ได้ขายเซียนคนนี้ไปคนนี้โพสต์พระขายเอง 40,000 องค์นี้แท้ไหม ขายในสนาม 40,000 ให้เซียน เปลี่ยนมือเซียน 500,000 องค์นี้แท้หน้าใหม่วงการ ย้อนกลับไป คนนี้ไม่ได้ขายเซียนคนนี้โพสต์พระขายเอง 40,000 องค์นี้แท้ไหม ถ้าเซียนได้ซื้อไปโอ้ยผมมีฝีมือแต่ถ้าเซียนไม่ได้ซื้อไปเก๊ ของแท้ 4-5 แสนใครจะมาขาย 40,000 เห็นไหม ถ้าเซียนซื้อไปแท้ หน้าใหม่ของวงการ ถ้าเซียนไม่ได้ซื้อองค์เดียวกัน เก๊แท้ใครจะมาขาย 4-5 หมื่น สุดท้ายพระแท้คุณต้องซื้อ หลายหลายแสนและต้องซื้อจากเซียน ชีวิตคุณจะได้พระถูกตรงไหนอะ เหมือนเวลาเถียงกันโอ้ยข้อมูลที่วัดเชื่อถือไม่ได้ ถ้าผมจะเชื่อถือข้อมูลจากวัดผมจะผิดไหม ข้อมูลคนพื้นที่เชื่อถือไม่ได้ ส่วนกลางไม่เล่น ส่วนกลางเอาพระที่ไหนมาเล่น ถ้าไม่เอามาจากพื้นที่ ส่วนกลางยิ่งใหญ่ที่สุดผมก็ไม่รู้ว่าส่วนกลางอยู่ตรงไหน ส่วนกลางไม่เล่น ส่วนกลางเอาพระที่ไหนมาเล่นหลวงพ่อเงินบางคลานอะ ข้อมูลคนพิจิตรกับข้อมูลส่วนกลางคุณจะซื้ออะไร พระที่สร้างที่วัดบางคลานกับพระที่ส่วนกลางสร้างคุณจะซื้ออะไร ผมเป็น อะไรที่เราเห็นอะไรมาเยอะในวงการนี้เราจึงบอกว่าความรู้เท่านั้น ที่มันช่วยคุณได้ความรู้อย่างเดียว จำไว้เลยครับดูพระให้เป็นแล้วคุณจะเล่นอะไรก็ได้ ทุกวันนี้อย่าเพิ่งรีบขายพระอย่าเพิ่งรีบอยากได้พระอย่าเพิ่งนู่นนี่นั่น คนเนี่ยเอาพระมาขายให้ผม คุณเริ่มบอกว่าไงถ้าคุณขายพระช้าอีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณจะตายไหม โกรธผมครับ ถ้าคุณขายพระนี้ช้าอีกสักเดือนหนึ่ง คุณจะตายไหมเขาบอกผมปากหมา ผมโกรธผม คือผมอยากให้เขาทำอะไร คุณส่องดิคุณส่อง คุณทำความเข้าใจ คุณเปิด Google คุณดูราคาพระจากหลายๆเว็บคุณหาอะไรเกี่ยวกับพระเนี่ยให้เรียบร้อย แล้วค่อยขายคุณได้ตังค์คุณได้ความรู้ด้วย กับคุณขายผมวันเนี้ยผมซื้อถูกคุณก็เจ็บใจ ให้ผมซื้อแพงคุณก็ได้แค่ตังค์แต่คุณไม่ได้ความรู้ พระอยู่ในบ้านมาเป็นสิบสิบปีไม่ร้อนรนที่จะขาย แต่พอวันที่อยากขายก็อยากจะขายให้ได้ซะอย่างนั้น คนมาหาผมอ่ะผมก็จะพูดว่าคุณมาหาผมเพราะอะไรถ้าคุณมาหาผมเพราะอยากขายพระ ผมก็ซื้อพระจ่ายตังค์แยกย้ายเราไม่รู้จักกัน คุณมาหาผมเพราะอยากให้ผมแยกพระแท้เก๊ให้ผมก็แยกให้แยกย้ายจบกัน แต่ถ้าคุณมาหาผมเพราะอยากได้ความรู้อยากเล่นพระผมก็จะอธิบาย และ ซื้อขายแยกย้ายคุณมาหาผมเพราะอะไร ใครเคยมาหาผมบ้างแล้วผมพูดแบบนี้จริงไหมทำไมอะขายพระช้าอีกสักเดือนหนึ่งจะตายเหรอครับหรือแย่ๆเลยกลับไปส่องอีกสัก3 วันน่ะแล้วค่อยเอามาขายผมเนี่ยมันจะตายเหรอ ผมอาจจะเป็นคนปากหมาแบบนี้นะแต่ก็อยากนะให้เพื่อนเข้าใจแต่ก็บอกโอเคจะขายวันนี้ผมอยากขายเฉยๆผมจะได้รู้ไงว่าอยากได้ตังค์เฉยๆจะได้กดราคาหน่อยนะจะได้กดราคาเพราะขายศพเราก็ไม่รู้จักกันแล้วไง ผมจะได้ซื้อถูกๆหน่อย นะแต่ถ้าบอกโอเคผมยังอยากจะรู้เรื่องพระพี่ คุณยังจะเล่นพระต่อถ้าวันนี้ซื้อกดเดี๋ยววันหลังมาด่าผมก็จะได้ ค่อยๆซื้อให้ราคามันดีหน่อยนู่นถูกป่ะทุกสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์กับคุณไม่ใช่ผลประโยชน์กับผมนะครับ อ้าวมันคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง นะฮะ บางคนก็ผลักไสไล่ส่งพระเหลือเกิน นะอยากจะขายนะผมมีเพื่อนคนนึงแทงไฮโลนะนั่งอยู่ว่าแทงไฮโลกัน เต็ง6 2,000 6 4 1,000 6 สูง 1,000 หลวงพ่อถ้าเปิดนี้นะ ถูกนะเลี่ยมทองเลยหลวงพ่อ ไฮโลออกเลยครับ664เก็บเปิดเดียว10,000 กว่าบาท อีก2 วันมาขาย ขอหลวงพ่อ1 ครั้ง ครั้งสองขอไม่ได้ขายโอ้โห นะฮะ หลวงพ่อก็รู้อยู่กับมึงไปมึงก็ใช้พุทธคุณกูฟรีกูไปอยู่คนอื่นดีกว่า จริง คนบางคนยังถือไม่ได้อะนะฮะสังเกตผมไม่ค่อยเปลี่ยนพระเลสเส้นเนี้ยผมห้อยมาต้องมี15 ปี พระผมไม่ค่อยเปลี่ยนผมนับถือทั้งหมดผมเก็บสะสมผมชอบ แต่พระที่ผมใช้ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยน บางคนมีพระดีจะขายอยู่นั่นแหละจะขายอยู่นะเอาขายก็ซื้อเอาแต่ก็แปลกนะทำไมถึงขยันผลักไส นะครับสิ่งวิเศษออกจากตัวเราไปนะฮะ ผมรู้จักเพื่อนผมดีคนเนี้ย หลวงพ่อไม่เสียใจหรอกครับเพราะหลวงพ่อก็ไปอยู่คนอื่นพระบางอย่างเวลาเขาจะเปลี่ยนบุญเขาเปลี่ยนครับ หวงแทบตายไม่ขายก็ตกหายให้คนอื่นหยิบไปแขวน ฉะนั้นพระเปลี่ยนบุญห้ามกันไม่ได้โอเคนะครับ นะฉะนั้นนะเวลาขออะไรกับหลวงพ่อ ถ้าขอแล้วไม่ได้ยังเชื่อมั่นต่อ นะหลวงพ่อก็จะช่วยคุณ